อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่หนึ่งนะครับ กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงยี่สิบนาทีอ้าวใครถูกหวยมั่ง นะครับบังโตเรียบร้อยกินแกบเหมือนเดิมนะครับ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อ่าตอนเช้าก็ร่าเริงดีอะตอนเย็นก็หงอย <laughs> ตามนั้นครับรับสภาพอ่ะมาดูไม้ ไม้ตอญี่ปุ่นที่ลงเมื่อเช้า นะครับก็ยังมีต้นที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยังอยู่นะแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ไม่มีใครเอาเหรอ นี่โขดอ้วนใหญ่มากเลยนะนี่นี่ต้นที่ยี่สิบสามนะ แล้วก็ดอกขาวชั้นเดียวตัวนี้ไม่มีใครเอาเหรอนะครับขอบมันเป็นชมพูนะ นะครับนี่ยี่สิบหก นะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่ไม่มีใครเอาเหรอ ดอกสวยมากเลยนะเนี่ยยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็มาสามสิบ สามสิบห้า นะครับสามสิบห้านี่เฮ้ยเดี๋ยวบังโตดมก่อน อ๋ออันนี้ไม่หอมนะครับนี่สามสิบห้า แล้วก็ สามสิบเก้านี่ไอ้ดอกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แดงเป็นเฉดนี่สวยมากนี่เป็นตัวใหม่ตัวใหม่ นะครับนี่สามสิบเก้านี่ นะครับเท่ากับมีอีกเจ็ดต้น เจ็ดต้น นะครับต้นละห้าร้อย สามต้นพันสองค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับนี่มีอีกเจ็ดต้นนะใครจะเอาก็ ทักทายมาแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณป้านิดป้านิดก็มาเอาไปเนี่ยนี่ที่เขียนว่ายายเนี่ย คือป้านิดสั่ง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 แล้วให้ลูกให้หลานขับรถมาเอา นะครับก็เอาไปหลายต้นตรงนู้นป้านิดก็เอาไป นะครับก็มีอัปเดตเนี่ยครับมีเนี่ยนะครับนี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบหก สามสิบห้าสามสิบเก้านะครับยังอยู่นะครับใครจะเอาก็ทักมา สามต้นพันสอง หกต้นสองพันสี่ นะครับอ่ะบางโตขอ หกต้นนี้ สองพันสี่ใช่ไหมอีกห้าร้อยก็เป็นสองพันเก้า อ้าวใครจะเอาหกต้นเนี้ย ใครจะเอาเจ็ดต้นดิมันมีทั้งหมดเจ็ดต้นนะครับหกต้นสองพันสี่เจ็ดต้นเนี้ยบางโตขอสองพันห้า อ่าเจ็ดต้นนี้นะบางโตของสองพันห้าส่งฟรีโอ้ค่าส่งนี่หายาก ก็ประหยัดไปสองร้อยประหยัดทั้งหมดประหยัดไปสี่ร้อยใช่ไหม เอาประหยัดไปสี่ร้อยกับกับ โอ้ประหยัดไปห้าร้อยสิห้าร้อยหกร้อยนะ ก็ต้นละสี่ร้อย กับอีกสองร้อยอืมประหยัดไปตีว่าประหยัดไปห้าร้อยเลยนะครับนี่เจ็ดต้นนะให้เจ็ดต้นสองพันห้าส่งฟรี เนี่ยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดสามสิบห้าสามสิบเก้าเนี่ยเจ็ดต้นเนี้ย บางโตขอสองพันห้านะสองพันห้าส่งสองพันห้าส่งฟรีอ่าใครจะเอาทักมาตรงนั้นนี่เดี๋ยวถอนให้ลูกค้าคืนนี้ นะครับต้นนี้สวยมากเลย มี มีชมพูทรัพย์เจริญ มีม่วงมงคล ครับต้นนี้นะ แล้วก็มีขาว เนี่ยมันไม่มีใครเอาอะอันนี้อันนี้บางโตไม่ได้ลงขายหลายต้นนะมันอยู่ในไม้เพิ่งติดดอกบางโตก็เอามาวางเนี่ยต้นละสี่ร้อย นะครับนี่ สวยมากเลย นะครับนี่สวยสวยสวยจริงเออเดี๋ยวบางโตจัดจัดอย่างนี้ดีกว่าไอไอไซส์ไอไซส์สามต้นพันอ่ะสามต้นพันก็ยังพอมีนะ ว่าดอกมันก็ไม่ค่อยมาเอาพรุ่งพรุ่งนี้ดีไหม นะครับมันจะเป็นไซส์เล็กหน่อยเนี่ย เนี่ย พรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ดีกว่าพรุ่งนี้งานเขตงานที่เขตก็มีแล้วนี่น้องๆก็เดี๋ยวเขาจะเอาต้นไม้ไปละ นะครับคนเยอะมาก นะครับตกลงเจ็ดต้นเนี้ยสองพันห้า เจ็ดต้นนี้บางโตขอสองพันห้าส่งฟรี ลูกค้าประหยัดไปอีกห้าร้อยนะครับ นะครับแล้วก็มีอ๋อนี่บางโตขายไอ้นี่ดีกว่านี่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ลูกค้าเพิ่งรับไปชุดเดียวนี่สี่ต้นห้าร้อยนี่ นี่ใครจะเอานี่นี่ชุดที่หนึ่งนี่แดงอุดมทรัพย์ต้นหนึ่งใบด่างหินอ่อนต้นหนึ่งแดงอุดมทรัพย์อีกต้นหนึ่งนี่ม่วงมหามงคล อ่าสี่ต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบ ชุดที่สองเป็นม่วงมงคลอันนี้สองชั้น นะครับ แล้วก็มีลูกไม้ตัวนี้ นะครับแล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์แล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์นี่สี่ต้นห้าร้อย ชุดที่สองชุดที่สามก็เป็นแดงอุดมทรัพย์สองต้นนี่ต้นนี้กับต้นนี้แล้วก็มีไอ้ดอกแดงตัวใหม่เนี่ยที่แบบไอ้ต้นใหญ่ๆอ่ะนี่ แล้วก็มีใบด่างหินอ่อนนี่ชุดที่สาม อ่านี่ชุดละห้าร้อยค่าส่งหกสิบแล้วก็มีหกต้นห้าร้อยนี่ชุดที่สี่ นี่หกต้นห้าร้อยนี่ชุดที่สี่ นะครับนี่อ้าวชุดที่ห้าชุดที่สี่ลูกค้ารับไปแล้วชุดที่ชุดที่สี่คุณ คุณอะไรรับไปแล้วเมื่อคืนเนาะอันนี้ชุดที่ห้านี่หกต้นห้าร้อยชุดที่ห้า โอ้โหเนี่ยเห็นป่ะบานเต็มฟอร์มแล้วสวยมากเลยเป็นไง นี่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 ตัวเจ็ดสีเจ็ดศอกนี่ตัวนี้เฉดเป็นอย่างนี้นี่ อ่าสวยสวยจริงๆตัวนี้สวยจริงๆเนี่ยไม้ตัวนี้ นี่หกต้นห้าร้อยชุดที่ห้าแล้วก็หกต้นห้าร้อยชุดที่หกมีม่วงดำ มีเนี่ยเนี่ย ชมพูผีเสื้อแล้วก็มีม่วงตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัวบานเย็นตัวนี้ นะครับนี่นี่อีกหกต้นนี่ อ้าวดอกร่วงไปแล้ว นะครับนี่หกต้นห้าร้อยชุดที่หกนะครับนี่ ใครรับเหมาเนี่ยใครรับเหมาที่มึงโตบอกมาตะเกียบแถมนี่เลยไซส์สิบสี่นิ้วมีสี เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นสามมีม่วงดำมีแดงพญาเพิ่มทรัพย์เนี่ยต้นนี้โขดบะเร่งเลย แถมต้นนี้ให้ฟรีต้นหนึ่ง นะครับใครจะเอาเนี่ย ชุดละห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะใครรับทั้งห้าชุดนี้แถมต้นนี้ให้ต้นแถมฟรีเลย นะครับใจใจเลยแล้วก็มีนี่ อันนี้ซุปเปอร์ลีลาอีกแล้วเอ้ยไม่ซุปเปอร์ลีลาดิอันนี้อันนี้รายละเอียดสูงต้นนี้มันแค่นอนเฉยๆมันแค่เอียงอย่างนี้มันแค่นอน เออต้นนี้มันแค่นอนนะยังไม่ใช่แบบตีลังกาท้าเทพพยดาไม่ใช่ นี่นี่ชมพูห่อซับสีขาวแล้วก็แดง นะครับอันนี้สามต้นห้าร้อยนี่โอ้โหอันนี้ก็บิดนี่ เหมือนเหมือนเหมือนโยคีเลยนะครับมียกขายกแข้งอันนี้บิดเอวบิดอะไรนี่ เหมือนโยคีเลยสองต้นเนี้ยอันนี้ก็คือทรงแบบนอนเอียงขึ้น สามต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบ แล้วก็มีไม้แฝดสี่ สี่ต้นห้าร้อยนี่ใครรับสองชุดนี้แถม นิลการให้ต้นหนึ่งตอลีลาด้วยนะ ใครรับทั้งเนี่ยทั้งสองชุดเนี้ย นะครับใครรับสองชุดเนี้ยเนี่ยชุดละห้าร้อยค่าส่งหกสิบใครรับทั้งสองชุดแถมนิลการต้น นะครับ ใครจะเอาทักมาใครจะเอาทักมานะครับชอบอันไหนทักมาเลยแล้วกันไม้เหมายังมีนะวันนี้ป้านิดก็เอาไปไม้เหมาไปเนี่ยสิบต้นสามร้อยป้านิดบอกโหต้นมันใหญ่เหลือเกิน ใช่ครับต้นมันใหญ่ดอกไม่มาเขาบอกโอ้ถ้ามีดอกเนี่ยไม่ทันไม่ถึงป้าหรอกป้าสั่งไม่ทันแน่ๆ พอป้าเขามาเห็น ป้าเขาแปดสิบกว่าแล้วเดินคล่องมากเลยนะครับไม่โกหกหรอกเขาบอกใหญ่ก็คือใหญ่จริงๆบางโตอยากจะเปิดแบบลงลงลงคลิปว่าตอนป้าเขาเลือกป้าเขาพูดอะไรบางโตอยากจะลงให้ลูกค้า แต่ป้าเขาไม่คือแบบไม่ไม่เขาไม่ค่อยยุ่งกับใครอ่ะคือ คือป้าเขามาเห็นเขาบอกโอ้มันใหญ่จริงนะมันใหญ่จริงนะแต่ว่าดอกมันไม่มานี่ถ้าดอกมันมาป้าสั่งไม่ทันแน่ๆเลยเพราะโดนอันเนี้ยคือเขาก็เขาก็เขาก็สั่งเขาเขาสั่งสั่งสั่งแล้วเขารีบขับรถมาเลย นะครับถ้าไอ้พวกเนี้ยเขาบอกไอ้พวกเนี้ยนะ เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกตัวเขายายนะยายสั่งไม่ทันหรอกอย่างเงี้ย นะครับถ้ามันติดดอกขึ้นมาเพราะว่าโขมมันใหญ่ลูกค้าเขาเลือกไปหมด เนี่ย เนี่ยมังโตขายเหมาเลยเนี่ยเขาก็เอาไปเขาก็เอาไปมันใหญ่มากเขาก็เอาไป นะครับเขาก็เอาไปเนี่ยสิบต้นสามพันค่าส่งสามร้อยนี่นี่ป้าเขาก็เอาไป นะครับเพราะมันเป็นอะไรที่มันใหญ่จริงถ้าใครเห็นของจริงแล้วจะรู้แม่งใหญ่จริงแม่งของจริงเลยเนี่ยแต่ว่าในกล้องมันอาจจะดูเล็ก แต่ว่าบางโตรับประกันความใหญ่ใหญ่จริงถ้าไม้บางโตบอกว่าใหญ่นะแม่งใหญ่จริงถ้าไม้บางโตบอกไซส์มาตรฐานก็คือมาตรฐานถ้าไม้บางโตบอกไซส์รองไซส์เล็กก็คือเล็ก เล็กในที่นี้มันก็คือว่ามันก็คือว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่ตามภาษา ถ้าไปซื้อตามตลาดอ่ะบางโตก็คิดว่าไซส์เล็กของบางโตก็ไม่ใช่ไซส์เล็กจริงๆอ่ะเออมันก็เป็นไซส์ที่ไม่เป็นรองใครอ่ะ นะครับแต่บางโตจะขายเป็นไซส์เล็กไซส์ต้นละเท่าไหร่ สิบต้นสองพันอ่ะเออบางโตจะขายราคานั้นเลยเนี่ยใครจะเอานี่สิบต้นสามพันค่าส่งสามร้อยมันใหญ่จริงของจริง เชื่อบางโตเหอะนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้พวกเนี้ยถ้าถ้ายังไม่มีใครรับไปบางโตจะขายเป็นไม้รากลีลา ต้นละห้าร้อยนะมันมีใหญ่เยอะเนี่ยเนี่ยดูดิรากลีลาเต็มเลย ดอกไม่ติดบางโตไม่กล้าขายขายไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยบางโตขายต้นละห้าร้อยนะมันใหญ่มากเนี่ยขายไปแล้วกลัวลูกค้าเมินเนี่ยชมพูห่อซับเนี่ย มันสวยจริงอ่ะเนี่ยแต่ดอกมันยังไม่มาบางโตก็ต้องรอไม้บางโตมีเยอะแยะเลยดูดิต้นนี้สวยมากเลยเนี่ยเป็นดอกตัวใหม่เนี่ยดูดิ เนี่ยช็อกโกแลตชิพเนี่ยเนี่ยบางโตขายสี่ร้อยเนี่ย นะครับดอกมึงจะเริ่มมาเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะลงขายเนี่ยมีสิบต้นก็ลงแค่สิบต้นไอ้ไซส์ต้นละสี่ร้อยสามต้นพัน นะครับใครจะเอาก่อนก็ได้แต่ว่าไม่เอาเดี๋ยวบางโตรอลงขายให้ลูกค้าเลือกดีกว่า นะครับเนี่ยดอกมาดีๆเลยโขดใหญ่ๆไอ้พวกโขดใหญ่ๆก็ต้นละห้าร้อยอ่ะเนาะเนี่ยเนี่ยต้องให้บางโตหน่อยเพราะแม่งใหญ่จริงของจริง นะครับเนี่ยนี่ก็สี่ร้อย เดี๋ยวบางโตจัดชุดนี้ดีกว่า เอาอย่างนี้เลยเอาเดี๋ยวนี้แหละใครสั่งก่อนก็ได้ก่อนนะนี่ ม่วงม่วงมงคลนี่มีขาวแล้วก็มีชมพูซับเจริญนะ แล้วก็อันนี้ ใครเอาก่อนได้ก่อนนะไม่มีกั๊กนะนี่ แล้วก็นี่ช็อกโกแลตชิพไซส์ใหญ่ แล้วก็อะไรอันวะ อ้าวนี่ชมพูบานเย็นตัวนี้ โอ้โหโขดใหญ่มากเลยอ่ะนี่โขดเบ้งเลย นี่สามต้นนี้อึ๊บอ่ะ อ้าวนี่นี่ชมพูบานเย็นตัวนี้ เนี่ย โอ้ยทรัพย์เศรษฐีแม่ชมพูบานเย็นทรัพย์เศรษฐี ต้องดูให้ละเอียดเนี่ยอ่าทรัพย์เศรษฐี นี่ทรัพย์เศรษฐี ม่วงมงคลขาวชมพูทรัพย์เจริญช็อกโกแลตชิพอันนี้ช็อกโกแลตชิพทั้งต้นนะเนี่ย ใช่ไหมเดี๋ยวดูกิ่งนี้แป๊บนึง อ๋ออันนี้เป็นกิ่งของตออันนี้เป็นกิ่งของตอ นี่ สามต้นนี้พันบาทขอค่าส่งหนึ่งร้อย จัดเลย ใครชอบทักมานะครับมีมานำเสนอเท่านี้โป้ยเซียนมีนะ โป้ยเซียนมีเดี๋ยวพาไปดูโป้ยเซียน นะครับโป้ยเซียนมีจัดชุดนี้ก็ตามนั้นนะตามนั้นนะครับใครชอบอะไรทักมาโป้ยเซียนมีเยอะเลยมีเยอะด้วยมีดีด้วยใช้ได้ด้วยของดีด้วย นะครับเนี่ย หกต้นห้าร้อยนี่เดี๋ยวบางโตจะทำ กล้วยไม้นี่กล้วยไม้เห็นป่ะเนี่ยเนี่ยบางโตมีกล้วยไม้นะครับ ก็ที่ที่บางโตที่เขาเลี้ยงโป้ยเซียนนั่นแหละเขาทำกล้วยไม้ด้วยบางโตก็ไปขอขอปันเข้ามา จริงๆอย่างเงี้ยเขาคือบางโตสั่งน้อย ขอปันเข้ามาเนี่ยเขาไปส่งโรงงานใหญ่คือเขาไปเขาเป็นผู้ผลิตอ่ะเขาจะส่งให้ให้โรงงานที่เขาตัด ที่เขาไปทำขายเยอะๆเขาจะไปแบบนี้ไปเป็นดอกไม่ติดอย่างนี้ ตอนแรกบางโตก็นอยว่าเออทำไมเขาเลือกแบบนี้ให้เราวะบางโตก็เลยไปถามคุณนะเขาบอกอุ้ยเขาไปอย่างนี้แหละแล้วเขาก็ไปอยู่ที่ร้านพออยู่ที่ร้านมันโชว์ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์กว่ามันจะบาน อ๋อบางโตก็เลยเข้าใจอ๋อเขาตัดเขาเขาออกส่งเนี่ยมันไปเป็นกระถางแบบนี้ ไปเป็นกระถางแบบนี้เนี่ย เนี่ย ใครจะสั่งเป็นกระถางอย่างเงี้ยบางโตก็ ขายเท่าไหร่นะ บางโตขายเท่าไหร่นะเขามายี่สิบ เท่าไหร่นะไอ้หกหก หกต้น เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าดอกมันมามันยังไม่มามันดูไม่รู้เรื่องนะครับมันเป็นกล้วยไม้หวายแต่มันดีเนี่ยเนี่ย เห็นป่ะพอบานแล้วมันได้อย่างนี้เลยสวยไหม เออพอบานแล้วมันใหญ่สวยอันนี้มันมาใหม่ๆเราก็ไม่รู้อ่ะเราเราเราก็ไปแบบไปดูก็เห็นเขาบานแล้วก็เอามาบานแล้วหมอย่างเงี้ยมันไปอยู่กับลูกค้าอาทิตย์เดียวมันก็โรยหมดแล้ว คือจริงๆต้องไปอย่างนี้แล้วไปอยู่กับถ้าลูกค้ามันจะอยู่ได้เป็นเดือน เราก็โอ้เพิ่งจะรู้อ่ะไม่บอกเราจะรู้แม่เราไม่มีความรู้ตรงนี้หรอกแต่ก่อนขายกล้วยไม้หวายก็คือรอดอกบานก็ขายไปเราไม่รู้หรอกเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมบางโตไม่ได้เก่งทุกด้านนี่บางด้านบางโตก็ไม่รู้ก็ต้องศึกษาเอา นี่หกต้นห้าร้อยโป้ยเซียน ขาวมีเหลืองมีชมพูมีแดงมีเอ่อไอไอไออะไรอ่ะมันชมพูมันหลายเฉดเหลือเกินเนาะ เนี่ยขาวมีชมพูมีเหลืองมีแดงมีนะครับจะเอาค่าสีก็มีหกต้นห้าร้อยส่งทั้งกระถางร้อยเดียว โอ้ยแจ๋วแจ๋วเลยนะครับแจ๋วแจ๋วเลยนะครับก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมา เดี๋ยวพาไปดูนกก่อน นี่ สองพันเด้อ ค่าส่งร้อยหนึ่งแตกเป็นปะการังเลยใหญ่ๆ พาไปดูนกพาไปดูนก อย่าหนีนะ นี่ มีชมพูห่อซับมีขาว มีอะไรเนี่ยตัวนี้นะครับมีนี่ ต้นไม้แห่งความสุข ต้นนี้ยังไม่ขายนะครับรอเขาออกลูกออกหลานแล้วก็รอเขาทิ้งรังก่อน นี่ระฆังทองต้นนี้สวย ระฆังทองกับ อ่าอะไรนะนี่ อ่าแสงจันทร์ อยู่ในปี๊บสวยดิ ครับดอกเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ใครจะเอาเป็นไม้เหมานี่สิบสิบห้าต้นนะบางโตขอสี่พัน ค่าส่งก็เอามาสี่ร้อยส่วนในต้นนี้นี่เดี๋ยวบางโตเอาต้นใหม่ใส่ให้เนี่ยไปหาแถวๆนู้นให้ นะครับบางโตต้นใหม่ใส่ให้หรือใครบอกว่า จะเอาต้นนี้ก็ต้องรอนะครับ จะเอาต้นนี้ก็ต้องรอ นะครับหรือใครสั่งเป็นไม้เหมาก็ บางโตก็เอาต้นต้นนี้ก็จะไม่ถอนก็ไปเอาต้นอื่นใส่ให้ไป นะครับไม้ใหญ่จริงเต็มกระถางปี๊บอะใหญ่โคตรแล้วดูดอกใบสมบูรณ์รออากาศแรงๆรออากาศดีเหอะแจ๋ว นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ